อยากกินเบียร์สวีเดนเด้ มาสาวอีสานใต้สวีเดนมีบ่จ้าขอมือเลยจ้า สาวอัปสราสวีเดนนะคะวันนี้ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้อง อีสานใต้และก็พี่น้องชาวสวีเดน พี่น้องมาดามทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณพี่เจมากนะคะ
เอ๊ นายเปาบองอีสานใต้ หากเปาบองอีสานใต้
เอาเลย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 
เอ้าเอ้า ว้าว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 
พี่สาวยังพาไปเลย ไหนมาตา เอาแต่เพียงจบชอบมองหมายปองเอาไว้ในใจบอกแล้ว เฝ้าไหลสมา ยามเขาผ่านมาผ่านไปบ่ได้บ่นั้นจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหงจะหักเกินขีด อยากบอกน้องเห็น ก็เต็มที่ตรงตำแหน่ง หัวข้อ
อยากตีว่าเอื้อยสิเฒ่า
อยากเจอเขาเล่าเปรียบ เองอยากน้องเขามองแล้วเยิน ว่าเขาก็อยู่สม
ก็เฒ่าก็อยู่สมเฒ่า
เขา
ก็ใจมันหัก
แต่ใจมัน สิตาใจจังใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยนางได้กินนี่แล้วได้กินอีหลีเบียร์สวีเดนก็สาธุเด้อ แม่นสายแน่นแต่โต ให้สู้กับพากันเบาใส่ เอา welcome to Sweden นะคะ Welcome to Sweden ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณเย็นๆด้วยนะคะ ขออนุญาตเชียร์ โอ้พี่ชาย
พี่ชายว่า
ที่ไอ้ยอมรังขอบใจนะที่พี่เข้ามา
ยอมรัก ใจ
บางคู่โอ๊ยพอเนื้อคู่แล้วเสือขาว แม่นบัดก็เสือขาวคือหลายเนี่ยแต่พ่อคนใดพี่กิน การศึกษา
ศึกษา
น้องนี้ก็ตั้งใจ
ตั้งซอย
เขาเมืองน้อยมาอยู่โดยมีสินจึงตัดสินใจ จากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร
เสียงคนเลิ
เสียงคนเลือ
กแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าเธอทหารฝรั่ง
แรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าทหาร ฝรั่งก็แล้วแต่เขา นี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยัง
นี่สตัง อีหยังก็พากันเว้าไป
ก็พากัน เว้าใส่